สำรวจสภาพสายทาง ชมถ. 1-0054 บ้านแม่สูนหลวง เชื่อมบ้านโป่งนก เป็นถนนทางหลวงชั้น 4 ความยาว 2.1 กิโลเมตร ผิวจราจร ลาดยางกว้าง 5 เมตร เขตทาง กว้าง 6 เมตร ถึง 13 เมตร เริ่มการสำรวจที่วินาทีที่ 40 กม. 0 ปากทาง ผิวจราจร คอนกรีตเสริมเหล็ก ความกว้าง ประมาณ 6 เมตร 5 เมตร ประมาณ 5 เมตร สภาพดี 0+200 สภาพถนนคอนกรีต ผิวจราจรสวยงาม มีการตีเส้นจราจร ที่ชัดเจน ปริมาณการจราจรค่อนข้างมากเนื่องจากขนถ่าย สินค้าทางการเกษตร 0+400 ประมาณ 0+500 เจอสะพานกว้าง 7 เมตร ความยาว 30 เมตร ก่อสร้างเมื่อปี 2559 0+600 สภาพผิวจราจรยังสวยงาม พร้อมด้วยทัศนียภาพสองข้างทาง มีไร่นาของประชาชน ประมาณ 0+800 เจอ ป้ายบ้านโป่งนก โดยจากปากทางมีป้ายบอกทางมาประมาณ1 กิโลเมตรจะถึงบ้านโป่งนก สภาพคดเคี้ยวควรมี กระจกสะท้อนป้องกัน การสวน ที่ประมาณ 0+900 เพื่อลดอุบัติเหตุ 1+00 ถึงทางแยกซึ่งเป็นสามแยกอันตรายเห็นควรมีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรในการ ป้องกันอุบัติเหตุ 1+100 เห็นควรติดตั้ง ไฟสัญญาณจราจรเตือน ผู้ขับขี่ให้ระมัดระวัง 1+200 ถึงทางแยกควรมี กระจกสะท้อนพร้อมทั้งไฟสัญญาณเตือนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ 1+200 สภาพผิวยังสวยงาม 1+300 สภาพผิวยังสวยงาม 1+400 มีการทำ overlay สภาพ 1+300 มีการทำ overlay ผิวจราจรแอสฟัลติก พร้อมตีเส้นซึ่งก่อสร้างในปีงบประมาณ 2561 ที่ผ่านมา เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง ปรับ leveling ระหว่างสะพานที่ผ่านมานะฮะ 1+400 1+500 ควรมีป้ายบอกทางห้วยไคร้แม่สวยเชียงราย ที่เป็นป้ายมาตรฐานติดบริเวณนี้เพราะมีการหลงทางตรงนี้บ่อยมาก 1+500 1+600 ผิวจราจรแอสฟัลติกยังสวยงามเหมือนเดิมเพียงมีร่องรอยการขนวัสดุก่อสร้างประเภทดินและทรายตลอดทาง 1+850 มีสะพานกว้าง 7 เมตร ยาว 15 เมตร โดยประมาณ สิ้นสุดสายทางแม่สูนหลวง